ใส่เจ้าของครับหัวหน้าจรอย โอ้โหจะแกล้งเฮียสาอยู่ข้างบนจะแกล้งเฮียสาอยู่ข้างบนแต่ว่าขี้เลนกระเด็นมาใส่เจ้าของอะโอ้ยบาปหรือเปล่านี่หัวหน้าจรอยเขาอยู่สูงนะ นู่น เฮียสาแกอยู่สูงนะเฮียสาต้องระวังครับต้นนี้ แตนทั้งนั้นเลยต้นนี้แตนลามนะครับแตนลาม อ่ะเรามาอยู่ข้างล่างนะ อยู่ข้างล่าง มาคอย ดูงานหัวหน้าจรอยวันนี้ ไปถึงไหน แล้ว งานก็ไปได้ไกลนะครับ เราหวังว่า คาดการณ์ว่าสิ้นเดือนนี้ไม่เสร็จแต่ไม่ใช่ฮะ แต่ไม่ใช่ ดูไปแล้วอีกวันหรือ2 วันนี่น่าจะ เก็บงานเก็บไส้ในได้ เก็บไส้ในออก นี่ครับ เมืองตะลุงผักสดของเรานะครับบางคนเขาว่าเมืองตะลุงนี่ มาจากใต้หรือเปล่านะครับ บางคนเขาเข้าใจอย่างนั้นนะเขาเห็นว่าเป็นเมืองตะลุงเมืองตะลุงเขาเหมือนหนังตะลุงหรือเปล่านะ อันนี้เราไม่เข้าใจนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะครับบางคนเขามาถามว่า อยู่ใต้เหรอ ผมก็ตอบเขาไปว่าผมไม่ได้อยู่ใต้ผมก็อยู่บ้านเรานี่แหละอยู่บ้านกรวดอยู่ประโคนชัยนี่แหละ เมืองตะลุงผักสดได้มายังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะฮะนี่ฮะ เดี๋ยวดูหัวหน้าจอย ตักไปด้วยนะเราจะเล่าให้ฟังด้วย ที่ผมได้เมืองตะลุงผักสดมาเนี่ยชื่อตัวนี้ผมตั้งเองเลยนะครับ ผมขายของอยู่กับแฟนนะครับอยู่ที่ประโคนชัยนะฮะ อยู่ที่ประโคนชัย ผมเลยตั้งว่า อ้าวไม่ไหวครับไม่ไหว อยู่ที่ประโคนชัยนี่ประโคนชัยเป็นเมืองเก่า เมืองเก่าของประโคนชัยคือ เขาเรียกว่า เมืองตะลุงนะครับเมืองตะลุง เป็นเมืองเก่านะฮะ เขาเรียกกันนะครับคนรุ่นเก่าๆเขาจะรู้กันนะ ว่า ประโคนชัยนี่เขาเรียก มีโรงเรียนชื่อเมืองตะลุงพิทยาคมหรือว่าพิทยาสัน เป็นชื่อ ดั้งเดิมนะครับโรงเรียนน่าจะเป็นโรงเรียนแรกนะ ก็ได้ชื่อมาจาก ตัวนี้แหละ เมืองตะลุงผักสด ผมตั้งชื่อผมเมื่อก่อนผมไปขายของอยู่ที่ประโคนชัยนะ ขายตั้งหลักอยู่ที่ประโคนชัยเลย ก็เลยตั้งชื่อเป็น เมืองตะลุงผักสดนะครับ ตัวนี้นี่เห็นไหม ติดป้ายใหญ่ๆครับใช้ตัวนี้เลยครับเมืองตะลุงผักสดติด รถของเรานะฮะ ติดทีมงาน6ล้อของเราเป็นตัวใหญ่ๆหน้ากระจกใหญ่ๆ เมืองตะลุงผักสดเป็น งานที่ทำให้เราได้เติบโตมานะครับได้เติบโตมาจนทุกวันนี้นะครับ เรียกว่า ชื่อตรงนี้ชื่อเมืองตะลุงผักสดนี่ ผมคิดตั้งมาเอง ผมจะมีทุกคันนะครับเกือบทุกคันนะบางคันก็ ที่เรามันลอกออกแล้วก็ไม่ได้สั่งมาติดเพิ่มนะฮะ ที่ติดเมืองตะลุงผักสดนี่เป็นรถทีมงานเราเองเลยนะครับ ไม่ว่าจะรถ6ล้อไม่ว่าจะรถ กระบะนะฮะ ไหวไหมไหวไหมโอ้โหสุดยอดเลยฮะเหลืองอารามงามแท้นี่เฟืองเข้าได้นะครับ อึบโอ้ ต้องหยอดตรงนี้อึบอึบเอ้ยเอ้ยโหหนักหน้าดินอย่างงี้นี่ นี่ก็ ไปแล้วครับ รถยังวิ่งอยู่4คันนะครับ น้องทะเลซ่าไปไหนไม่รู้ ร็อกคงคอยก็ไม่เห็น ไม่รู้ว่าไปไหน ทีมงานเมืองตะลุงผักสดแล้วก็โชคนิธิลุยกัน4คันครับ วันนี้ ตอน เย็นๆบ่ายๆนะครับ เดี๋ยวว่ารถบริษัทหายครับ ไม่รู้ไปไหน เราก็ ตรงนี้ตรงนู้นขี้เลนเยอะนี่น่าจะ มีปลาไหลนี่ไม่มีเลยนะฮะปกติแล้วสระลูกนี้น่าจะมีเยอะนะหรือว่ามันหนีไปตอนช่วงที่ว่าน้ำมันใกล้แห้งนะครับ แต่สัตว์พวกนี้นี่เขาก็จะรู้เหมือนกันนะ เขาก็จะรู้ว่า สระ รถมันมีอะไรรถมันเสียงมันมาทำอะไรทำไมมันเสียงดังก็น่าจะอาจจะ เป็น เขาเรียกอะไรล่ะ พวกสัตว์ ความ ที่เขารู้ว่าสระลูกนี้เขามาทำอะไรนะฮะ นี่ครับเขาอาจจะหนีไปช่วงที่ว่าน้ำมันยังไม่หมดนะครับหนีไปตาม ลงไปหาที่น้ำเยอะๆนะฮะน้ำเยอะๆ โอ้โหแดดร้อนมากนะพี่น้อง ทางก็เริ่มน่วมไปหมดแล้วเนี่ย สภาพทาง น่วมไปหมดแล้ว ตาตาก็สบายเลยครับตาตา โอ้เฮียสาก็ มาจัดคลิป2คลิปไปเลยครับ เรานี่ไม่ได้ไปทางไหนเลย อยู่กับหัวหน้าโจยโดยตลอด ติดต่อติดตามสาลูกนี้จนตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เพราะว่าเรา ป่าตุงเราก็ไม่ได้ไปครับตอนช่วงนี้นะครับ ป่าตุงเราก็ไม่ได้ไปทางเฮียสาก็ไม่ได้ไป ช่วงนี้มาติดตามอยู่แต่เจ้าแคท แล้วก็ทีมงานรถเรานะครับ โอ้บรรยากาศก็แดดขนาดค่ำนี่แดดยังร้อนขนาดนี้นะอันนี้ถือว่าตอนเช้านี่ อากาศเย็นนะ ตอนเช้าอากาศเย็น แต่ว่า พอ สายๆมาแดดร้อนจ้าร้อนจัด เนี่ยขนาดตอนเย็นมานี่ยังร้อนจัดขนาดนี้เลย แม่เรียกว่า ถ้ารถไม่มีแอร์เนี่ยโหย งานงอกนะครับ มาแล้วครับโชคนิธิ โชคนิธิก็เขาก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นี้นะครับ เพียงแต่เขามีพี่น้องอยู่ทางนี้ก็ มีพี่น้องอยู่ทางนี้นะ ก็เคยร่วมงานกันมาก็เรียกรถเรียกมาช่วยวิ่งนะครับ เรียกมาช่วยวิ่ง โอ้แดดร้อนมากพี่น้อง ก็บรรยากาศตอนเย็นๆนะลมก็มีหน่อยๆนะครับ มีหน่อยๆ ตรงนี้ก็น่าจะไม่ได้ขุดหรอกแหนขุดเอาแต่ทางออกก็เหวี่ยงขึ้นไปข้างบนแล้ว เหวี่ยงขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ย ตรงนี้นะให้เวลาแค่2 วันนะ เนี่ย ไส้ไหนนะสำหรับไส้ไหนนะครับ2 วันนะครับแต่ว่าเดินปัดนี่ก็ ไม่รู้ว่าจะ นานแค่ไหนหรือวันหรือ2 วันประมาณนี้ครับ หรือ2-3 วัน วันนี้วันที่22 23 24 25 26 27 28 29 30โอ้โหเหลืออีก6-7 วันนะฮะโหเหลือเฟือครับ เข้าไปใกล้ไม่ได้นะพี่น้อง เข้าไปใกล้โดนหัวหน้าจรดแกล้งครับ เอา นี่แกไม่ค่อยเหยียบรถนะ สังเกตดูนะครับ คนที่ขับถนอมรถนะ เพราะว่าเขาใช้เองขับเอง รถเขาเองนี่ เขาจะรู้ ประมาณไหน เขาไม่ค่อยชากรถนะ สังเกตดูการดึง การออกรถของเขานะ ถ้าแรงเขาไม่ไหวแมคโครก็ช่วยดันตูดหน่อยหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเรายิ่งแตกไปกระชาก รถแมคโครมันอยู่ใกล้นะ ถ้ามือไม่ถึงก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้มือเขาใกล้ๆนะครับ โดน สะกิดหน่อยเดียวมันก็ไปแล้วครับ รถแมคโครคันใหญ่ๆนะ นี่หัวหน้าช่วยก็ตักเวียงครับ อ่ะ เอารถไปไหนยังไม่มาฮะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นะครับ สวัสดีครับ